โอ้
เอาเบส
เชี่ยแม่งขับถอยหลังเร็วกว่าเดินหน้าอีกไอ้สัตว์มึงถอยหลังขับเถอะ
ทำอะไรทำอะไร
แก๊ง
ไอ้กูติดดาวกูติดดาว
ก็ไม่มีคนยิงไงไอ้นั่นยิงอะ
วิทย์ว่ายิงกัน
เด็กวิทย์วะยิงกัน
เฮ้ยไหนๆก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วไอ้สัตว์อยู่กันให้รอดด้วย
คนเดียวห้าชีวิตไอ้สัตว์
หลังพี่ตำรวจเบลกลัวตำรวจตามทันเหรอเชื่อกูว่า
เฮ้ยเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าโอ้ยยิงไม่ทัน
ไปเลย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 
อย่ายิงตำรวจก็พอ
จะยิงตำรวจจะยิงตำรวจ
ทางลงทางลาด เนินเนินลงเนินลงเร็วขึ้นเร็วขึ้น
เฮ้ยแต่ขวามือมาเปล่าวะ
เบสมึงออกทางฝั่งอีกฝั่งนึงนะ มันดูดเสาไฟฟ้าเหลือเกิน
คุมไม่ได้คุมรถไม่ได้
ซ้าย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 
เออไปแล้วไปแล้ว
ขวาขวาขวา
ไปแล้วไปแล้วไอ้รถดิฟรถดิฟ เฮ้ย
ไอ้หัว
ตำรวจรถตำรวจตามไม่ทัน
แต่มีดักหน้าสัตว์ตามไม่ทัน
เลี้ยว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  โอ้แล้วไม่ทางเนินด้วย
หรือว่าเราซื้อรถมาขับเล่นกันดีวะ
รถอะไรอะ
แก๊งเวสป้า
แข่งเลย
คันละ5,000นะ
แต่กูต้องขายรถในโรงรถกูออกก่อนคันนึง
เฮ้ยจักรยานก็น่าสนนะ
เออซื้อจักรยานมาคันนึงนะ
ใครยิงตำรวจในสัตว์สามดาวแล้ว
จักรยานอยู่ไหนวะ กูว่าคงต้องเป็น BMX แล้วแหละ
เท่าไหร่อ่ะ
800
เฮ้ยมึงแอบดิมึงแอบดิ เขาไม่เจอหมอกคันนิดเดียว
พ่อ เฮ้ยมึงหยุดยิงก่อนเดี๋ยวกูโทรหาพ่อให้
เออโทรหาเลเตอร์ดิ
เอ้าเชี่ยชิบหายล็อก กูลืมไปเชี่ยเวล21นี่หว่า
กูโทรเองกูโทรเองกูโทรเอง
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงใครอย่าเพิ่งมีใครยิงนะเบสมึงอย่าขับชนรถตำรวจก็พอ
เมาลั่นเมาลั่น
โทรเองกูโทรเองกูโทรเอง
เมาลั่นเมาลั่น
ไอพับมึงรับแอดหน่อยดิเดี๋ยวเข้าไปจอย
ข้างหน้าตำรวจไอ้
อีก30 วิติด cooldown อ่ะเรียบร้อยแล้ว
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
หายแล้วหายแล้ว
ลงลงลง
ไปจอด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 โคตร
ถึงโรงเรียนแล้วเหรอ
ลงลงลง
โอ้ถึงโรงเรียนแล้วถึงโรงเรียนแล้ว
นี่ไง
เอ้ยซื้อ BMX มาปั่นซื้อ BMX มาปั่น
กูบอกเลยนะถ้ามันจะปั่น BMX อ่ะมึงปั่นกันดีๆนะ เดี๋ยวได้ตายเหมือนกูไอ้เหี้ยพอสอ่ะกูปั่นกันจนแบบขำจนท้องแข็งตาย ตายแล้วไอ้สัตว์ตอนนั้นน่ะ
พี่มัน
เออเหี้ย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ไปไป free running
Into infinity and beyond
บัตรละเอียดสัส
ฟอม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 
อยู่ไหนวะ
อยู่นี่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 